พ่อครับวิวข้างนอกนี่มันแจ่มไก่สุดๆไปเลยนะครับ
เน่ไอ้ลูกชายอย่ายื่นหัวออกไปนอกรถเซ่เดี๋ยวรถบรรทุกก็เฉี่ยวหัวกระเด็นออกไปหรอก เห็นแล้วนึกถึงเราตอนเด็กเลยอะ
นี่ลูกอย่ายื่นหัวออกไปนอกรถสิเดี๋ยวหัวก็ขาดกระเด็นออกไปหรอก
โจแม่ในสาระชะมัดแค่นี้หัวมันจะไปขาดได้ไงทำไมหัวมันจะปลิวตามไปกับสายลมเลยหรือไง
เดี๋ยวนี้หัดปีกกล้าขาแข็งอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวจะโดน นี่แม่สอนอะไรหัดจำบ้าง
จำได้ว่าตอนนั้นโดนแม่ตีจนหัวถลอกขี้ไม่ออกไปทั้งอาทิตย์เลยล่ะ
เวน
แต่ก็นะพอโตแล้วถึงจะเริ่มมีสมองไตร่ตรองคิดได้การยื่นหัวออกนอกรถและโดนเฉี่ยวจนหัวขาดนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆเลยเพราะรถถูกออกแบบไปป้องกันเรื่องแบบนี้อยู่แล้วถ้าหัวจะโดนเฉี่ยวจนขาดได้แสดงว่ารถต้องขับมาใกล้กันมากๆซึ่งเป็นไปได้โคตรจะยาก <laughs> พูดไปก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะที่ไปเชื่ออะไรในเรื่องแบบนั้นจริงๆอ่ะงั้นเราก็ไม่ควรพูดให้ลูกเชื่อผิดๆลูกสูดอากาศเสร็จก็ปิดกระจกด้วยนะแอร์มันออกคลิปแถมหลังการ์ตูนจบ นี่ลูกรู้ไหมแม่ของลูกอ่ะเมื่อก่อนแม่งโคตรโหด
ยังไงพ่อ
แต่ก่อนนี่จับงูเหลือมตัวเท่าควายมาเลี้ยงในห้องเลยนะ
โหพ่อมันโคตรโหดอะ
แต่วันหนึ่งนี่พ่อเห็นทีถึงกับน้ำตาไหล
แม่โดนงูเหลือมกินเหรอพ่อ
เออ
อ้าว
มึงส่งมาแบบนี้แล้วกูจะเล่นยังไงต่อ แต่ก่อนใครๆก็ว่าพ่อเนี่ยแหละสิงอมควันเลยนะลูก
โหคือพ่อดูดบุหรี่ทั้งวันเลยเหรอครับ
แต่แม่ของลูกพูดคำเดียวพ่อนี่เลิกเลย
คือแม่โหดมากสั่งให้พ่อเลิกเลยเหรอครับ
แม่มึงแย่งกูดูดจนหมดซองเลยไอ้สัส
何？
เธอนั้นเข้ามาอ่อยฉันคิดว่าฉันอร่อยมั้งฉันเห็นเธอก็มาบ่อยครั้งคงต้องเล่นสักหน่อยมั้งแต่อย่าดีกว่าฉันว่าเราสองคนนั้นมันไม่คู่ควรน่าสวยใจเสืออย่างเธอไม่ควรจะมาพูดชวน